สบายดีทุกคน สวัสดีครับทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะมื้อนี้สิมาเฮ็ดส้มตำบักหุ่งพี่น้องส้มตำบักหุ่งแซ่บๆเหมือนกัน
อ่านั่งลงนั่งลง
มามานี่มายับเข้ามานำมือกลองเฮายับเข้ามา
อ่ายับเขาเดียวได้นี่ เว้นหน้าเนี่ย
มาวิธีขั้นตอนที่หนึ่งเนาะเฮาพักก่อน พักให้มันมุนๆก่อน
บางนี่
เอาพักให้มันมุนก่อนเด้อพี่น้อง พักให้มันมุนก่อน แล้วเราก็ซอยซอยนะ
คงสดๆเนาะเก็บมาแต่สวนนี่นะ
หน่วยงาม
ไปขอซื้ออเมริกาเพิ่นไว้ขายให้ซ้ำมันงามมันว่า โอ้ฝัก
มันโหงามแฮงพี่น้อง
เนี่ยแน่นอยู่บ่แสงโมเหี่ยวติ
บ่
เออว่าอยู่
แบบมักฮุงมันอยากสุกว่ะประมาณนี้
มันเหิมมันเหิม อ่าสบายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้กดใส่ให้บ่าวแสงกินแซ่บ เราจะมาใส่เป็นคนไทยเกาะ ปลาดานะครับเออมึงปลาดาเนอะ
มาน้ำมือกรอบยำมาไกลๆนี่ นี่พี่น้อง ป้า
หูมันเหิม อืมใช่
เฮาก็สิเฮ็ดตอนที่ใหญ่แหน่เนาะ กินแบบมันอะนะ
โคกโคกนี่นะเนี่ยมึง
นี่พี่น้อง ปลาโถ เหลืองๆดีๆ
มึงต้องใส่น้ำตาลเนาะใส่ปลาแดกได้หลาย
พอบ่ส่ำนี้
ไม่แกนมันไม่แห่นย่ำ นอนนี่
พ่อพี่น้องส่ำนี้เนาะ พ่อเนาะส่ำนี้เนาะย่านว่าเฮาเฮากินบ่หมดเนาะ เอาพี่น้องขั้นตอนที่สองมานี่เนาะ
อืม
ขั้นตอนที่สองเนาะ
ยังใส่พริกว่ะ
แซ่บๆมากันพี่น้อง
โอ้น้ำตาล
พ่อบ่
ใส่ตามมันอยู่
พ่อบ่
ใส่ตามมันอยู่นี่
โอ้ยเดี๋ยวอายุข่อยซาวปลายเนาะ
นะกูสี่สิบ
เอาพอแล้วพี่น้อง
ใส่กระเทียมน้ำเนี่ย
แต่เบิ่งนี่ ปอโถ บ่
กระเทียม
หลาย
กูไม่ใส่กระเทียมเกลือเนี่ย
เอาคนที่ตำพริก ขั้นตอนช่องใส่ผักเทียมพี่น้อง มายับเข้ามาใกล้ๆก็
ว่า
ยับยับมาพี่เลยเอออย่า
ขอเป็นมือกลองเด้อบ่ได้เข้ากล้องนำเพิ่นเด้อ นี่เผ็ด พริก
พอเนาะสำเนียงเดี๋ยวขั้นตอนที่สองพี่น้องใส่ใส่ผักเทียม
ใส่ใส่ผักเทียม
ใส่เข้าไป
หอม <laughs> นี่ข้าวน้ำปลาแดก ว่าว่าแสงน้ำปลาแดกแซ่บบ่เนี่ย
นี่
ซัวเบิ่งดูน้ำปลาแดก
พี่น้อง
อันนี้บดปลาแดกครับ เออ เทียบไปได้ไปยัง
พอแล้ว ลายเติม อ่ะพี่น้องใส่อีกเนาะเติมอีก
อืม
อ่ะ
เกลือมึงใส่บ่เกลือ
เอาตีเนาะ
สบายดีบ่าว บอยศรีไซนะครับพระเอกหมอลำใจเกินร้อยปฐมบันเทิงศิลป์นะครับบ่าวเท่ จำปาสัก แล้วก็ศิลปินผู้ไทย บ่าวสงเนาะอยู่หนองไม้ปีนี้ ยังพอยังบีพงเนาะ กดแดกก็ใส่ให้นะครับ นี่การเห็น มะเขือเทศเนาะบ้านเฮา
มาพี่น้อง ใส่ลายเสียบลายพี่น้อง
ว่าหัวด่านเนี่ย อันนี้ครับใกล้สำเร็จแล้วครับ ที่มึง การปรุงเนาะ นี่นะว่าแสง แซ่บบ่ว่าแสง เห็นอยู่ อืมโอเค
มาขั้นตอนที่สองเอาหมูหุงลงใส่
หิวเข่าเลย อืมแต่แซ่บ
คักมันนะเคยเห็น
บ่ซ่อนออกมาว่ามัน ดี
เผ็ดๆพี่น้อง พี่พี่มาทาด เบิ่งชิมชิมมันก่อน ยกมากก่อน สุดยอดพี่น้อง
เอาไหมมาชิมไหม อย่าเข้มหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำปลาหลายหมดอย่างมึง เออเกลือ
น้ำตาลหมูอีก เอาคอนเดอร์พี่น้อง เดี๋ยวชีทอใส่ถาด
เนาะ อันนี้คือตำบักหุ่งบ้านเฮาเนาะ ฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะพี่น้อง
นี่พี่น้อง
แซ่บๆมื้อนี้กุ้งบ่มีคันมีกุ้งโอ้ ปลาหมึกย่างมีแต่ปลานี่ เต็มถาดเลยพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้องมาเอายับมาใกล้ๆมือกอง
นี่กระดาษแยงที่
เอา
สวัสดีครับ
สบายดีสวัสดีครับทางฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้กินส้มตำพี่น้อง เผ็ดๆ ข้าวอยู่บ่
ครับเยอะ น้ำเหนียวเลยครับเห็นครับ เนื้อจวดลูกมีเนาะ เปิ้นยังเบิ่ง
มีผักพี่น้องแล้วก็มีปลามีปลาทอด
อันนี้ทอด
มามึงก่อนกินนำกันมา
ว่าเบิ่งไหนเป็นตาแซ่บแท้ว่ะผู้เสือเรื่องนี่คือเป็นตาแซ่บแท้
กินไหม แซ่บเนาะมันแซ่บ
<laughs> นี่เบิ่งดินี่ ว้ายมันสิแซ่บเท่าน้ำบ่เขาก็ได้
เอา
มันจะมันจะเปลี่ยนมุมนำตัว เออนี่สดๆเลยร้อนๆ มึงหาหม้องหาเนี่ยมึงก็เสียงน้ำไปหม้องไหนแล้ววะ
มันมากินหางไปปาก
หืม
มันมากินหาง
เออนี่ละถูกต้องละกินหางปลาเขาเอิ้นเนี่ย
สลัดเลย
อืม
บ่แซ่บ นี่
ผักแล้ว
มันคักเลยพูดห่าวใส่โอ้ย เบิ่งเราเฮ็ดเบิ่งเราเฮ็ด เฮ็ดให้คนน้อยกินกาเลยนะหาผักใส่
ยังยังน้ำกูเนี่ย
มาพี่น้องกินข้าวเพลนำกัน เวลานี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆเนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนรุ่นเนี่ย
อ่า
รู้เรื่องเขา
ห่วยสากนี่คือบ่กินกับตำบักหุ่งแน่น่ะเอาไว้เฮ็ดหยังอะ
อ่ะป้าตรงไหนหายแล้วยังไม่กิน
เสือเรื่องแล้วว่าหิวจัดเลยแล้วว่า แซ่บคักว่าซั่น
แต่ข้าวมันแม่ข้าว
ว้ายคันสูตรคันสูตรอุบลนี่มันต้องเปิดถุงถิ่มเลยไม่กินบ่ได้นะ
ทำข้าวของแม่นี่นะถ้าข้าวตาย
เผ็ดอีหลีพี่น้อง
เผ็ดแห้ง
เผ็ดแห้งวะ
นี่บักพริกแท้ โอ้ยลบหูลบตากินได้ไปผู้เสียเรื่องมันเรื่องครับแดงก็ยุ่มกันไหนบ้างเนี่ยพี่น้องบ้างเนี่ย
เอา เอาทำไมเนาะ
ที่จริงว่าถือกันไหนนี่
เอาอย่าง
เหลืองกับแดงนี่เขาบ่ให้นั่งใกล้กันได้ เดี๋ยวเขาจับมือกันในนอกขี้เขากันแล้ว
ว่าแล้วเสร็จแล้วเนาะ
บ้า
แล้วพี่น้องแซ่บครับ
จะเสียบ่เสียยกโป้อย่างเดียวเลยนี่ สิดบาบาสิบาบาเบิ่งเบิ่งแล้วเฮ็ดบ่เด้อ บ้า กินผักกินหญ้าวันบ่งมึงพี่น้องมึงเอา คนก็บ่แม่นได้บ่งผักเลยเนาะนี่สิกินผักดีแบบนี้เนาะ เออ แต่เสียพวกเราเว้ย นี่น้ำปลาน่ะกินแก้มนะ
ห้านาทีพอ
ผู้เสียอย่างนี่กินไปแต่เสียบคัก
น่าห้ามเนี่ย
เนี่ยผักเหี้ยซ้ำบาดนี่ตายแล้วสิเก็บหรือบ่เก็บบาดนี่เอ้าเก็บบ่บาดนี่เออเก็บเว้ยพี่น้อง นี่สิทธิ์มึงบ่เชื่อลูกบ่เห็นดอกแล้ววะ <laughs> ยัดเข้าไป
อืมห้ามเนี่ยดูอีก
เนี่ยบ่เศร้าอีก มีกอกสองซิดอีกอยู่
ปลาบอลตายนะปลาบอลตาย ปลาบอลดี
อืม
เนี่ย
นี่ มันแซ่บพี่น้อง
เขาหยุดตัวใดเนี่ย
ตัวกลาง
บ่หยุดป่ะ